แผ่นดินกูอยู่ตรงนี้มานานแล้ว ถ้าจะเอาต้องดวลกันให้มันจบๆ เดือด แม่ทัพภาคที่2ลั่น แผ่นดินกูอยู่ตรงนี้มานานแล้ว ถ้าจะเอาต้องดวลกัน ยันไม่ขึ้นศาลโลกปมปราสาท3แห่งช่องบก สะเทือนเวทีบรรยาย แม่ทัพภาคที่2ลั่นกลางเวที แผ่นดินกูอยู่ตรงนี้มานานแล้ว ถ้าใครจะเอาต้องดวลกัน ปมปราสาท3แห่งช่องบกเดือด ไทยยันไม่ขึ้นศาลโลกเด็ดขาด ข่าวร้อนแรงที่ทำเอาโลกโซเชียลไทยต้องหันมาจับตา และสื่อบางประเทศถึงกับสะดุ้ง เมื่อพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่2ขึ้นบรรยายพิเศษแก่นักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าชั้นปีที่ 5 ด้วยท่าทีแข็งกร้าวไม่ไว้หน้าใคร กับประเด็นร้อนแรงที่ยืดเยื้อระหว่างไทยและกัมพูชา กรณีข้อพิพาทปราสาท3แห่งและพื้นที่ช่องบก โดยแม่ทัพภาคที่2ได้ประกาศชัดเจนกลางเวทีว่า ประเทศไทยจะไม่ขึ้นศาลโลก พร้อมยืนยันหนักแน่นว่า แผ่นดินกูอยู่ตรงนี้มานานแล้ว ถ้าจะมาเอาก็ต้องดวลกัน แค่นั้นจบ คำพูดที่ไม่ได้หลุดจากปากนักการเมือง แต่หลุดจากทหารระดับแม่ทัพ กลายเป็นประเด็นทางทูตแบบกึ่งไม่เป็นทางการ ที่ทั่วภูมิภาคอาเซียนเริ่มจับตาเพราะแม้จะเป็นการบรรยายภายในห้องเรียนทหาร แต่คำกล่าวนี้คือสารที่สะท้อนจุดยืนของไทยอย่างไม่มีพื้นที่ให้ตีความ นั่นคือเราจะไม่ยอมแบ่งดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียว แม่ทัพบุญสินยังให้เหตุผลสำคัญว่า การจะนำข้อพิพาทขึ้นศาลโลก ICJ ต้องได้รับความยินยอมจากทั้งสองประเทศ หากประเทศไทยไม่ยินยอม ศาลโลกก็ไม่สามารถรับเรื่องไว้พิจารณาได้โดยชอบธรรม นี่จึงกลายเป็นกลยุทธ์ปิดช่องโต้กลับของฝ่ายตรงข้าม สำหรับผู้ชมที่อาจยังไม่ทราบ ข้อพิพาทไทยกัมพูชาในประเด็นดินแดนบริเวณชายแดนไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นประเด็นเรื้อรังมาตั้งแต่ยุคล่าอาณานิคม และเคยมีกรณีฟ้องร้องต่อศาลโลกในอดีตเกี่ยวกับปราสาทพระวิหารที่ไทยแพ้คดีไปเมื่อปี 2505 แต่ในครั้งนี้รัฐบาลและกองทัพไทยส่งสัญญาณชัดเจนว่าจะไม่มีการใช้เวทีศาลโลกเพื่อชี้ขาดอีกต่อไป บนโลกโซเชียลและในแวดวงการเมือง หลายคนแสดงความชื่นชมในความชัดเจน ตรงไปตรงมาของแม่ทัพภาคที่2ที่แสดงออกถึงความกล้าหาญของชายชาติทหาร ขณะที่อีกด้านก็มีเสียงเตือนว่าท่าทีแข็งกร้าวเช่นนี้อาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในระยะยาว โดยเฉพาะในยุคที่ทุกประเทศต่างใช้เวทีระหว่างประเทศเป็นกลไกหลักในการแก้ข้อขัดแย้ง บนโลกโซเชียลและในแวดวงการเมือง หลายคนแสดงความชื่นชมในความชัดเจน ตรงไปตรงมาของแม่ทัพภาคที่2ที่แสดงออกถึงความกล้าหาญของชายชาติทหาร แต่ในอีกด้านก็มีเสียงเตือนว่าท่าทีแข็งกร้าวเช่นนี้ อาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในระยะยาว โดยเฉพาะในยุคที่ทุกประเทศต่างใช้เวทีระหว่างประเทศ เป็นกลไกหลักในการแก้ข้อขัดแย้ง แผ่นดินคือศักดิ์ศรี และการปกป้องแผ่นดินก็คือเกียรติของชายชาติทหาร แต่ในโลกยุคใหม่ที่กฎหมายระหว่างประเทศ กลายเป็นกลไกหลักในการสร้างสันติภาพคำถามคือ การยืนยันว่าจะไม่ขึ้นศาลโลก และใช้ถ้อยคำแบบดวลกัน เป็นจุดยืนที่ส่งเสริมความมั่นคง หรือเปิดประตูสู่ความตึงเครียด แล้วคุณล่ะ คิดว่าประเทศไทยของเราควรใช้แนวทางไหนในการปกป้องดินแดนของพวกเรา
ได้เวลามาฟังความคิดเห็นจากผู้ชมทางบ้านกันดีกว่าว่าจะมีคอมเมนต์แบบไหนมาดูกัน
คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ฟังแล้วใจมันพองเลยครับ ทหารไทยยังมีเลือดนักรบอยู่เต็มเปี่ยม ไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือการปกป้องศักดิ์ศรี คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคำพูดนี้มันตรง มันชัด และมันทำให้รู้สึกว่าเรายังมีคนที่กล้าพูดในสิ่งที่คนไทยคิดกันอยู่ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ยุคนี้ใครกล้าพูดแบบนี้ถือว่าใจถึงมาก กล้าแสดงจุดยืน แม้จะรู้ว่าอาจมีผลสะท้อนกลับในระดับระหว่างประเทศ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า จะเจรจาก็ได้ จะคุยก็ได้ แต่อย่าคิดว่าไทยจะยอมเสียพื้นที่ที่ปู่ย่าตายายรักษาไว้ให้เราง่ายๆ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า แม่ทัพพูดแบบนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยว ยังมีคนพร้อมยืนเคียงข้างชาติ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคำว่าถ้าจะเอาต้องดวลกัน ไม่ใช่แค่ท้าทาย แต่มันคือความมั่นใจในเกียรติและแผ่นดินของตัวเอง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า สุดท้ายแล้วจะใช้กฎหมายหรือการทูตก็ว่ากันไป แต่ความกล้าที่จะปกป้องบ้านเมืองควรมีเสมอ ทหารก็เหมือนกำแพงด่านแรกของประเทศ ถ้าด่านนี้ไม่แข็งแรง แล้วประชาชนจะมั่นใจในอนาคตได้ยังไง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า ไม่ได้เชียร์สงคราม แต่เชียร์ความเด็ดขาดของคนที่กล้าปกป้องประเทศโดยไม่ลังเล คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ในยุคที่ทุกอย่างต้องนุ่มนวล การมีคนกล้าพูดแรงแบบนี้ มันเตือนใจได้ดี ว่าบางอย่างก็ไม่ควรอ่อนให้ คอมเมนต์นี้กล่าวว่า ดุดันแต่จริงใจ นี่แหละเสียงของชายชาติทหารในวันที่ประชาชนเริ่มลังเล คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า อยากให้ผู้นำทุกระดับมีจุดยืนแบบนี้ ไม่ใช่แค่ปล่อยให้ต่างชาติรุกคืบแล้วเราถอยอย่างเดียว คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคำพูดแม่ทัพไม่ใช่แค่ปลุกใจ แต่มันคือสัญญาณบอกโลกว่าไทยพร้อมจะยืนหยัด คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า ใครไม่อยู่ในพื้นที่ชายแดนคงไม่เข้าใจดีเท่าทหารแนวหน้า เขารู้ดีว่าดินแดนมีค่าขนาดไหน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า เราจะไม่ยอมเป็นประเทศที่ถอยทุกครั้งที่มีความขัดแย้ง ดินแดนคือหัวใจ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า หากต้องเลือกระหว่างภาพลักษณ์ระหว่างประเทศกับอธิปไตย เราควรเลือกอธิปไตยก่อน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ฟังแล้วขนลุก ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะภูมิใจที่ยังมีคนแบบนี้อยู่ในกองทัพ จะดีกว่านี้ถ้ามีความเด็ดขาดแบบนี้ในนโยบายระดับสูงด้วย ไม่ใช่แค่คำพูด คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า ทุกวันนี้เรามีแต่คนเจรจา แต่ไม่มีใครพูดถึงขอบเขตของความอดทนเลย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า แม่ทัพภาคที่2ท่านนี้พูดแทนใจคนไทยหลายคนที่เบื่อการเสียเปรียบมานาน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคำพูดนี้มันมาจากหัวใจคนที่อยู่หน้างานจริงๆ ไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรูของนักการเมืองที่นั่งห้องแอร์ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า แม่ทัพพูดแทนใจคนไทยทั้งแผ่นดิน อยากให้คนรุ่นไหนได้ฟัง จะได้รู้ว่าแผ่นดินนี้ได้มายังไง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า แม้จะดูรุนแรง แต่จริงๆ แล้วนี่คือเสียงเตือนว่าเราจะไม่ยอมถอยหลังแม้แต่ก้าวเดียว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ขอเป็นกำลังใจให้ทหารทุกนายที่ยืนอยู่แนวหน้า เพราะแผ่นดินที่เรายืนอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่ได้มาฟรีๆ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า เขาพูดจากมุมมองคนที่เห็นของจริง ไม่ได้อิงข้อมูลกระดาษ หรือการเมืองแบบเจรจาอย่างเดียว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า เข้าใจนะว่าการทูตสำคัญ แต่การมีจุดยืนที่แข็งแรงก็สำคัญพอๆกัน ประเทศไทยไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นของคนไทยทั้งชาติ และใครจะมาเอาง่ายๆไม่ได้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า การดวลในที่นี้ไม่ใช่แค่สงคราม แต่มันหมายถึงความกล้าหาญในการเผชิญกับความไม่ยุติธรรม นี่คือสิ่งที่หลายคนรอฟังมานาน เพราะมีแต่คนเงียบ มีแต่คนกลัวแรงกระแทกจากต่างประเทศ คอมเมนต์นี้กล่าวว่า ภูมิใจที่ได้เกิดบนแผ่นดินที่มีคนกล้าปกป้อง ไม่ใช่แค่ในสนามรบ แต่ในสนามความคิดด้วย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ใครจะว่าแรงยังไงก็ช่าง แต่มันตรงและจริงใจมากที่สุดที่เคยได้ยินจากผู้นำทหารในรอบหลายปี คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า อยากให้ผู้นำระดับประเทศกล้าหาญแบบนี้ จะได้ไม่ต้องห่วงแต่ภาพลักษณ์จนลืมศักดิ์ศรี